สวัสดีครับ สวัสดีกับช่อง Ak.Garden&Service นะฮะ วันนี้ฮะเรากลับมานครพนมอีกรอบนะฮะ หลังจากไปโอ้ เป็นเดือนนะฮะ ตอนนี้เทสแรงดันท่อนะฮะ ผ่านเรียบร้อยฮะเดี๋ยวตอนนี้ฝังกลบนะ เราก็เรียกใช้ทีมงาน ทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมนะ โดยพี่เฟสนะฮะ ให้ทีมงานมาครับ จวดจัดเลยทีเดียว วันนี้เราก็ทอย ดินทรายนะฮะ เพื่อจะกลบหลังท่อนะครับ ก่อนที่เราจะ เอาดินหน้าดินลงไปนะ ใส่นี่ขาว ขาวจานพันเลยเป็นว่าโอ้ไง อ่ะอัศจรรย์ก็ เหลือที่นั่งนะครับ นี่ก็ทีมงานก็รอ โบกรถดำนะเพราะเราต้อง ดำไว้เป็นจุดเป็นจุดนะ หน้างานตอนนี้ก็เหลือได้เยอะอยู่นะ งานหลวงครับงานหลวง โอเคครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้ คือคำบอกบอกแล้ว โอเคจ้า